สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของผลหวยลาวนะฮะ หวยลาวออก สี่หกสี่ แล้วก็ สี่สี่ นะครับ มีแต่เลขสี่นะฮะวันนี้ เลขประจำวันเลยนะครับ หนึ่งสี่เจ็ด นะครับ วันพฤหัสนะ เป็นการให้หวยลาวนะครับ ถูก ในรอบไม่ไม่กี่ครั้งนะครับ นี่นะครับ หกสี่ นะครับ นี่ครับ หกสี่ เข้าที่นี่นะครับ หกสี่ ก็ยินดีกับผู้ที่ เอาเลขนี้ไปซื้อถูกด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้คิดนะครับ แต่ว่า ถือว่าถือว่าดวงดีมากนะครับวันนี้ ก็จะพยายามเอาสูตรเดิมไปใช้ต่อนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ